ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆก็เพิ่งตื่นนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ไปช้อนไรนะครับเพื่อให้ลูกปลากันนะครับ เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อนกระป๋องก่อน โอเคนี่ได้แล้วนะครับ ก็ นี่ครับ นี่นะครับที่ช้อนไหลนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่คลองนะครับ ก็ปั่นจักรยานไปนะเพื่อนๆนี่ฮะ
เกิดวันที่16พอดีฉันก็ดมดูฉันเกิดมาไหมเนี่ย
ไม่ไกลนะ ไม่ไกลเท่าไหร่ เหมือนว่า จะมีคนมาช้อนก่อนหน้าเรานะครับเพื่อน มีหมาเลย ไข่แดงไข่แดง ไอตัวนี้ไล่ทุกวันเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงครับ6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงเช้าครับ อากาศค่อนข้างจะโอเคครับ ถึงแล้วเพื่อนๆ ครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่ามันไลน์มันจะขึ้นหรือเปล่า นะครับ โอเคแค่นี้กันครับผม ขึ้นไหมพี่ ขึ้นไหม นะครับนี่ก็เป็นคลองที่ เรามาช้อนไหลทุกวันนะครับเพื่อนๆนะฮะ ดูครับ ผมก็จะปั่นไปเรื่อยๆเมื่อกี้ถามพี่คนที่เขาช้อนอยู่นะครับเพราะว่า พี่ว่าไม่มีเลยนะครับไม่ขึ้นเลยขึ้นน้อยครับ เราก็จะปั่นไปโน่นนะครับ แล้วค่อยเดินกลับมานะครับ เดินตามนะครับคันปูนนะครับ ค่อยเดินกลับมา ถ้ามันมีได้เยอะนะครับผมก็จะ ฟิตไว้ขายนะครับ มีพี่คนมารับประจำครับ แช่ฟิตไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจอดรถก่อนนะครับถึงแล้ว ถึงที่จอดรถแล้วนะครับ BM จอดรถ BM ก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ BM ผมนะครับ สีแดงนะฮะนำเข้าจาก LA ครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวไป ดูอะไรดีกว่าว่าขึ้นไหมนะครับ โอ้ย มีหน้าพี่ สภาพน้ำไม่น่า นี่ครับ น้ำมันค่อนข้างจะเสียนะครับ ก็เลยไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วก็น้ำดูน้ำไหลแรงด้วยเพื่อน แต่ก็น่าจะพอมีตัวนะครับน่าจะพอมีตัว น่าจะพอได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวช้อนไรก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผม โอเคเพื่อนๆเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ช้อนไรกันครับได้มากได้น้อยอย่างน้อยลูกปลาก็ต้องได้กินครับวันนี้โอเคครับผมเพราะว่าผมดูจากสภาพน้ำแล้วเพื่อนๆน้ำไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ครับ น้ำมัน เรียกว่า น้ำมันค่อนข้างเสียนะครับ เดี๋ยวต่อด้ามเห็นแล้วต่อด้ามครับ ก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับเพื่อน ไปกันเลย โอเคครับผม ไปครับ ทำสายไหนอยู่พี่ตัวนี้
ฮะ
ทำสายไหนอยู่
สีทอง
เฮ้ยอีทองเหรอ
ทองดำทองดำ
อ๋อ
ไฟทองดำอยู่
โอเคเพื่อนๆนี่ก็เป็นไรแดงที่ผมช้อนมาเมื่อกี้นะครับนี่ฮะ เราขอตัวช้อนอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว จะมาถ่ายตอน เสร็จให้ดูนะครับผมโอเคขอบคุณครับ ครับก็ไรแดงไม่ค่อยขึ้นนะครับเพื่อนๆก็นะครับก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็พอให้ลูกปลานะครับแต่ว่าที่บอกว่าจะเอาไป ฟีดไว้นะครับสำหรับขายก็ไม่พอนะครับวันนี้ แค่ให้ลูกปลาก็พอแล้วครับให้ปลาที่บ้านกินก็พอแล้วฮะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ว่า ตรงนี้จะมีอีกไหมนะครับ โอเคครับผม ครับมาตรงนี้มีนะเพื่อนๆนี่นะครับทางนี้มีนะครับ เดี๋ยวมาช้อนกันดูตอนนี้ผมได้เกือบจะครึ่งกระป๋องแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับเพื่อน นี่ครับได้เกือบจะครึ่งกระป๋องครับเนื้อนะครับเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมไปช้อนก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆก็เมื่อกี้ครับ ไม้ช้อนไรผมหลุดมือครับจมลงไปเมื่อกี้ไปยืมไม้พี่เข้ามาเกี่ยวขึ้นมาได้ครับ นะฮะ หลุดมือลงไปในคลองแล้วเพื่อนๆว่าจะให้เพื่อนว่าจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่า ลักษณะไรที่มันขึ้นยังไงนะครับ หลุดมือเราไปเลยครับเพื่อนโอเคครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับผม โอเคเพื่อนเดี๋ยวให้ดูลายที่มันขึ้นนะครับลักษณะลายที่ขึ้นนะลายแดงนะครับ นี่ครับ ก็จะนี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับ ประมาณนี้ขึ้นเป็นกลุ่มแบบนี้ครับ แต่นี่เขาขึ้นไม่เยอะนะเพื่อนๆก็ เนี่ยก็ช้อนนะครับก็ค่อยๆช้อนแบบนี้ครับ ค่อยๆต้อนช้อนแบบนี้ครับ นี่เพื่อน นี่ครับ ฟึบ นี่ครับ ก็จะได้มาแบบนี้ครับผม เราก็ช้อนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้เยอะนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวขอไปช้อนก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคเพื่อนๆแสงนะครับก็ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วขอดูกัน ดูได้ไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงนะครับ7 โมงแล้ว7 โมงเช้าแล้วนะครับก็นี่คลองที่เรามาช้อนกันอะไรครับ ที่แรกผมนึกว่าจะไม่ได้นะเพื่อนนะครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับ เต็มกระป๋องเลยมีแต่เนื้อเนื้อนะครับผมไม่ได้ใส่น้ำไปเลยนะครับเนี่ย ผมไม่ได้ใส่น้ำไปเลยนะครับ นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอ เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็โห เกือบไม่ได้นะเพื่อนไอ้ นะครับกระชอนไรแดงครับที่ช้อนไรแดงผมตกไปในน้ำถ้าไม่ได้พี่คนนั้น นะครับที่มีไม้อยู่ก็ คงจะ ต้องเสียกระชอนไปต้องซื้อใหม่นะเพื่อน โอเคครับนี่ครับ ก็ นะครับ เป็นไรแดงที่ผมช้อนได้วันนี้ครับ นะครับเดี๋ยว มันก็จะมีไว้ฟิตสำหรับ แบ่งขายให้ เพื่อนๆที่ว่า ไม่มีแหล่งช้อนนะครับ ก็ จะทำเป็นใส่ถุงแช่ฟิตไว้นะครับเดี๋ยวพี่เขาจะมาเอานะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ที่ ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ลูกค้าสั่งไว้ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวไปดูตอนแพ็คกันอีกทีนึงเดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บอุปกรณ์กลับบ้านก่อนนะครับเพื่อนๆโอเค บ๊ายบายนะครับไปละเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็ โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็มาถึงแล้วก็ผมเตรียมทำคือทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับไม่ได้ถ่ายไว้ ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือไรแดงที่ผมไปช้อนมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมแบ่งไว้นะครับ แบ่งไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวมีน้องจะมาเอาไรสดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแบ่งไรสดไปให้ลูกปลานะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมเตรียมให้ปลาในฟาร์มนะครับในฟาร์มเล็กๆผมอะนะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวพวกนี้ครับนี่ที่อยู่ในกระมังเนี่ยครับ ผมจะร่อนเอาแต่เนื้อแล้วก็ ทำการแพ็คใส่ถุงนะครับ แล้วก็เข้าช่องฟิตนะครับ เอาไว้ขายนะเพื่อนๆนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปให้อาหารปลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผม โอเคเพื่อนๆแล้วนี่ก็ นะครับเหลือแต่เนื้อแล้วนะ ไม่ค่อยเห็นนะเปิดแฟลชนี่ครับแดงๆนะครับก็เหลือแต่เนื้อแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณ โลกว่าเกือบ2 โลนะครับโลกว่าเกือบ2 โล นะครับ ครึ่งกระป๋องสีนะครับก็ เดี๋ยว เราจะมาตักใส่ถุงกันนะครับแล้วก็แช่ฟรีซไว้นะครับผม นะเอาไว้ให้ลูกปลาประมาณ ผมว่านะ1 เดือนขึ้นไปนะครับ1 เดือนนะครับ1 เดือนหรือ3 อาทิตย์นะครับประมาณ3 อาทิตย์ขึ้นไปลูกปลากินได้นะครับปลากินได้นะ แล้วก็ สำหรับไรฟิตนะครับเพื่อนๆไม่แนะนำนะครับให้อนุบาลลูกปลาแรกเกิดนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีชีวิตนะครับ เขาจะตายแล้วก็ น้ำที่เราเลี้ยงลูกปลาที่เราให้อาหารแช่ฟิตนะครับมันจะเสียนะครับ โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราไปหาถุงนะครับไป ใส่เจ้าไรแดงกันเพื่อแช่ฟิตนะครับผมโอเคครับ โอเคครับครับเพื่อนๆก็ ก็เมื่อกี้ผมไปซื้อถุงซิปนะครับเพื่อนไม่ได้นะไม่มีนะครับผมก็ได้ถุงเนี่ยไซส์นี้มานะครับเนี่ยถุงไซส์นี้มานะครับ เป็น4x6 ครับ 4x6 ครับถุง PP 4x6 ถุงร้อนนะครับ 4x6 มานะครับ ก็แพ็คนี้ครับ15 บาทนะครับก็ไม่เป็นไร ก็รอบนี้ก็เดี๋ยวแพ็คไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาถุงซิปได้แล้วก็ ค่อยไป เอามาใส่กันนะครับรอบหน้านะครับรอบนี้ก็จะมาแพ็ค นี่ครับ นี่ครับ ไรแดงนะครับ สดๆนะครับก็จะแพ็คใส่ถุงนะครับแล้วก็เข้าช่องฟิตไว้นะครับอาจจะ น่าจะเหลือใช้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมา ตักใส่นี่แล้วก็เอาหนังยางนะครับมัด นะครับเป็นถุงๆไปนะครับก็ เดี๋ยวไปใส่กันเลยนะครับเพื่อน โอเคครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เห็นขานะครับ ก็นี่ครับก็ใส่ไปเลยนะครับเนื้อครับเพื่อนเนี่ยเนื้อเลยนะ ไม่มีน้ำเลยนะครับ ผมจะตักเนื้อให้เลยนะ อย่างเงี้ย คือกรองมาแล้วนะกรองทำความสะอาดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นไร ที่ผมจะฟิตนะครับ นี่ครับ มัด นะครับเพื่อน นะครับ ก็ แป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้ครับถุงประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ เลอะตูดเลอะแป๊บนึงครับ ถุงประมาณนี้ครับ นะฮะ ก็หนักประมาณ 3-4 ขีดประมาณ 3-4 ขีดนะครับก็ถุงประมาณนี้นะครับผมก็จะขาย เนี่ยผมจะบางทีผมก็จะเก็บไว้ใช้นะครับแล้วก็ ถ้ามีพี่คนหนึ่งเขาจะมาซื้อประจำนะครับเนี่ยผมจะขายถุงละประมาณ30 บาทนะครับเนี่ย นะครับ30 บาทนะเพื่อนๆ ไม่แพงนะครับไม่แพงนะ เพราะว่า คือบางคนก็หาไม่ได้เนาะสำหรับคนที่หาไม่ได้นะผมขาย30 บาทนะครับ วิธีการส่งนะครับผมจะส่งใน กล่องโฟมนะครับเพื่อนๆส่งในกล่องโฟมใส่กล่องโฟมไปนะครับ บางทีบางคนเขาก็มารับถึงที่นะครับอย่างเงี้ยเราอย่างเงี้ยแล้วก็ผมจะแช่ฟรีซไว้นะครับ ก็ เป็นการ เก็บรักษาไรแดงนะครับที่ช้อนมาเหลือจากการให้ลูกปลาหรือว่าให้ปลาในฟาร์มกินนะครับก็ประมาณนี้ครับและผมก็จะขออนุญาต แพ็คไอ้เจ้าตัวนี้ตักตัวนี้ใส่ถุงมาดูว่าเพื่อนเราจะได้สักกี่ถุงนะครับ กระปุกนี้ครับเราจะได้กี่ถุงนะมาดูกันโอเค ต้องขออนุญาตเพื่อนเลยนะครับเห็นขา นะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับผม ก็เริ่มหมดเลยนะครับ ถุงนี้ไม่เต็มนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ใช้เอง นะครับ ถุงนี้ไม่เต็มนะ เดี๋ยวเก็บไว้ใช้เองนะครับ บางคนก็ <laughs> หัวหมอนะครับหัวหมอนะ บีบ บีบ บีบให้เขาเป็นแบบนี้ นี่ครับ อย่างเงี้ย ให้ดูเหมือนได้เยอะ แต่ผมไม่นะครับนี่เลยเขย่าให้แบบแน่นๆนะ แล้วก็มัด แบบนี้แบบนี้เลย นะครับเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับ ถุงสุดท้ายครับเดี๋ยวถุงนี้เก็บไว้ใช้เองนะ เสร็จนะครับเดี๋ยวที่เหลือในนี้ครับเดี๋ยวไปล้างแล้วก็ให้ลูกปลานะครับ โอเคเพื่อนๆก็ ครับก็ได้มา1 2 3 4 5 6 7 8 8ถุงนะครับ8ถุง ได้มา8ถุงนะครับได้มา8ถุงนะ นี่ครับ นี่ฮะ ได้มา8ถุงครับเป็นไรแดงเดี๋ยวผมต้องไปแช่ฟรีซนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เอา กลับกล้องก่อนนะครับ แล้วถุงที่9ไม่นับเนาะเพราะว่ามันไม่เต็มถุงนะครับ โอเคเพื่อนๆ ก็ ถ้าสนใจนะครับไรแดงฟิตแช่ฟิตนะครับ ก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ Facebook ไว้ในใต้ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะขายนะครับเมื่อกี้ผมบอกเท่าไหร่นะ ถุงละเท่าไหร่นะ30ใช่ไหมนะครับ30ใช่ไหม30นะครับถ้าอยู่ใกล้ก็มารับเองได้นะ แต่ส่วนมากคนในพื้นที่แถวนี้เขาไม่ค่อยซื้อใช้นะเพราะว่า อะไรมันเยอะนะครับไรแดงเยอะน่าจะเป็น เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ใน ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ อันนั้นก็คือเขาไม่มีใช้นะครับก็หายากนะครับไม่งั้นก็ต้องเลี้ยงอะไรเงี้ยเลี้ยงน้ำเขียวอะไรเงี้ยครับแต่ผมสำหรับผมไม่เลี้ยงนะ ไม่เลี้ยงนะครับเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับมีแหล่งอยู่แล้วแล้วก็ไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ปั่นจักรยานไปนะครับเหมือนเมื่อเช้าผมปั่นจักรยานไปนะครับ ครับก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขายไม่แพงนะผมไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่นะผมก็เคยเห็นคนขายอยู่แต่ผมขายไม่แพงนะ เนี่ยก็60 บาทนะครับอย่างเงี้ย60 บาทนะ ไม่รวมค่าส่งนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งค่อนข้างแพงนะเพื่อนๆค่าส่งมีอะไรบ้างนะผมจะบอกผมจะแจ้งให้ฟังนะครับค่าส่งนะครับ1นะครับกล่องโฟมกล่องเล็กนะครับก็ใบละประมาณ 30-50 บาทนะครับ2ไดไอซ์นะครับไดไอซ์นั่นก็คือน้ำแข็งแห้งนะครับก้อนหนึ่งก็ตกอยู่ที่ละประมาณก้อนละประมาณ60 บาทนะครับก้อนประมาณเนี้ยนะครับประมาณ กี่นิ้วอะ ประมาณ4 คูณ 4 นิ้วอะครับ4 คูณ 4 นิ้วประมาณนั้นนะครับก้อนละ60 บาทนะครับไดไอซ์ใส่ทำไมในกล่องเพื่อรักษาอุณหภูมินะครับไม่ให้ไรแดง เน่านะครับไม่ให้ไรแดงเสีย ก่อนที่จะถึงมือลูกค้านะครับรักษาอุณหภูมิของเพื่อให้มันเย็นอ่ะก็คือแช่เหมือนแช่ฟรีซนะครับแช่เย็นไปอ่ะพอไปถึงมือลูกค้าก็ยังสภาพที่แบบสดอยู่อะไรเงี้ยเพื่อคงความสดของไรแดงนะครับ แล้วก็3แล้วก็พวกเป็นค่าส่งนะครับค่าส่งนี่ก็อยู่ที่แล้ว หน้าโลหนึ่งที่ประมาณ ไม่เกิน100นะครับไม่เกิน100แต่ผมคิดไว้ที่ค่าส่ง100นะปนนะครับค่าส่ง100ไม่งั้นก็เดี๋ยวผมส่ง เคอรี่ไม่แน่ใจนะว่าเขารับเป็นกล่องโฟมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่เคยส่งเคอรี่ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นอะไรเพราะเวลาผมไปส่งเคอรี่เขาไม่ค่อยจะรับนะครับ ก็มีอะไรบ้างอ่ะ มีไดไอซ์60นะครับค่าส่ง ไอเนี้ย ธรรมดาเลยคิด100ก็160แล้วครับแล้วกล่องโฟมอีกประมาณ50 บาทนะครับ โอ้ค่าส่งแพงกว่านี่ครับ ค่าส่งแพงกว่านะถ้าใครรับได้ก็สั่งนะครับถ้า รับค่าส่งไม่ได้ก็ไม่ต้องสั่งเพราะว่า ถ้าผมส่งไปแบบ เนี่ย60 บาทเนี่ยแล้วผมบวกค่าส่งอีก80 บาทเนี่ย คือผมไม่ขาดทุนนะเข้าเนื้อนะครับขาดทุนจริงๆขาดทุนนะจริงๆเลยแล้วก็ถ้าผมส่งไม่ดีนะครับทำไม่ดีก็พอไปถึงลูกค้าก็เดี๋ยวดราม่าผมอีกว่าส่งของยังไงไปถึงเน่าไปถึงไหนคือมันต้องส่งแบบนั้นจริงๆนะครับค่าส่งต้องตามนั้นจริงๆนะครับถ้าอยากได้จริงๆนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ เผื่อไม่เข้าใจเนาะเผื่อไม่เข้าใจ มันต้องสด เมื่อไปถึงมือลูกค้านะครับก็เราต้องใช้กล่องโฟมไดไอซ์นะครับ2อย่างสำคัญมากแล้วก็ค่าส่งคิดปกตินะ คิดปกติเลย น่าจะประมาณรวมไดไอซ์รวมในค่าส่งนะ100 บาทนะครับค่าส่ง100 บาทแล้วก็บวกไดไอซ์60 160นะครับ แล้วก็มีกล่องโฟมอีก50 บาทนะครับ ก็รวมๆค่าส่งประมาณ200อ่ะ รับได้ก็สั่งรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ ซื้อพวกทำน้ำเขียวขยายเลี้ยงเองก็ได้นะครับก็มันแพงเนาะนะครับต้องเข้าใจแหละเผื่อเพื่อนๆมือใหม่หลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับก็ ฝากไว้นะครับ ก็ต้องทำแบบนั้นถ้าไม่ทำแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับก็โอเคก็นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ ครับโอเคเพื่อนๆนี่ก็ที่ใส่ถุงเมื่อกี้นะครับเนี่ยใหญ่ๆเลยนะครับแบบคุ้มๆอ่ะนะ ก็คือเนี่ยให้ได้ เป็นเดือนอ่ะเพื่อนๆเนี่ยอ่ะ ถ้าใช้ไม่หมดนะครับก็ เอามาใส่ฟรีซไว้เหมือนเดิมได้นะครับเนี่ย เขายังสดอยู่เลยนะครับก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 8ถุงนะถุงนี้ไม่นับนะครับ ถุงนี้คือมันไม่เต็มเนาะไม่เต็ม นะครับ ถุงนี้ไม่เต็มนะ เดี๋ยวผมจะเข้าฟรีซเก็บไว้ใช้เองนะครับถุงนี้ โอเค ครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ได้สาระอะไรนะแต่ก็ คือ นิดหน่อยอ่ะก็คือได้รู้ว่าเวลาเราไปช้อนไรมาครับไม่ใช่ว่าเราใช้แล้วเรา มันเหลือแล้วเราทิ้งนะครับคือสามารถนะครับสามารถใส่ถุงแบบนี้หรือว่าใส่กล่องใส่อะไรก็ได้เข้าไปในช่องฟรีซนะครับของตู้เย็นนะครับก็สามารถใช้ได้อีกประมาณถุงเนี้ยนะครับเลี้ยง ได้เป็นฟาร์มเลยนะใช่ปะ ปลาโตนะครับเลี้ยงได้เป็นฟาร์มเลยแหละก็คือให้ปลา1 เดือนขึ้นไปแล้วกันแนะนำนะครับไม่แนะนำให้ใช้กับ อนุบาลปลาแรกเกิดนะครับไหลแช่ฟิตนะเพื่อนๆไม่อนุนำเฮ้ย ไม่ ไปละ จุน ไม่แนะนำให้ใช้กับ ปลาที่เพิ่งเกิดนะครับเพราะว่าเขากินไม่ได้นะครับเขากินไม่ได้เพราะว่าไรมันตายไปแล้วนะครับมันตายไปแล้วมันไม่สามารถออกลูกได้นะครับแล้วปลามันก็ตัวใหญ่แล้วปลาตัวเล็กกินไม่ได้ครับแนะนำให้ใช้ อย่างอื่นแล้วกันอาร์ทิเมียพารามิเซียมนะครับ หรือว่าไข่แดง ของไข่ไก่นะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมส่วนไหลฟิตนะครับแนะนำ1 เดือนขึ้นไปครับปลา1 เดือนขึ้นไปกินได้ครับแต่อย่าให้กินเยอะนะครับ ถ้ากินไม่หมดนะครับ มันจะ ทำให้น้ำเน่าด้วยนะครับ ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจเปลี่ยนน้ำปลานะ บ่อปลาเราก็จะเน่านะครับน้ำปลาเราก็จะเน่าเสียไว้นะครับก็โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย